ล่าสุดนะครับก็มีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับว่าประเทศไทยระดับของภาษาอังกฤษโดยรวมอยู่รั้งท้ายของโลก โอ้ย เป็นเรื่องใหม่ละคะไม่อะเจอมา 10 กว่าปีแล้วครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับก็ออกมาดังกันอีกแล้วเนี่ยนะครับ กลายเป็น Talk of the Town ในช่วงนี้ก็คือสถาบันต่างๆ ก็เริ่มเอาผลการสอบภาษาอังกฤษโดยรวมเนี่ยออกมาตีแผ่ให้กับชาวโลกได้เห็นว่า ประเทศไหนระดับภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 หรือภาษาต่างชาติเขาเรียกว่า ESL English as a Second Language หรือ EFL English as a Foreign Language นั่นเองเนี่ยนะครับ และในปีนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยภาษาอังกฤษดีขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะครับ ภาษาอังกฤษแย่ลงเนี่ยนะครับผมสวนทางสวนกระแสกับอีกหลายๆประเทศที่เริ่มจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งหลายคนนะครับก็มาทักท้วงว่าข่าวมันมั่ว ก็เห็นเด็กไทยจำนวนมากอย่างนี้ก็ภาษาอังกฤษดีขึ้น อันนั้นจริงครับ อันนั้นไม่เถียงเลยนะครับว่าในยุคนี้เด็กไทยคนไทยวัยรุ่นไทย ภาษาอังกฤษดีกว่าในยุค 5 ปี 10 ปีที่แล้ว ชัดเจนมาก ผมอยู่วงการนี้มา 20 ปี ผมขอ confirm แต่ปัญหานะครับคือมันเป็นแค่คนส่วนน้อย และถ้าคุณเนี่ยนะครับดูแต่แค่คนส่วนน้อย หรือดูแค่ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษดี นั่นแหละครับก็คือต้นกำเนิดของความเหลื่อมล้ำในสังคมที่เป็นปัญหาระดับชาติของประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำหรือความห่างกันเนี่ยนะครับของชนชั้นเนี่ยระดับสูง top top ของโลกเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ เรื่องของความรู้และภาษาอังกฤษก็เป็นอีกหนึ่งดัชนีชี้วัดให้เห็นชัดเจนว่า มีแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นครับที่ไปรอดแล้วก็รุ่งเรืองกันต่อไป แต่คนที่เหลือนะครับ ซึ่งก็คือคนจำนวนมากก็ยังร่วงแล้วก็รุ่งริ่งกันเหมือนเดิมนั่นเองครับ ก็เลยเกิดคำถามว่า อ้าว คุณคริสครับแล้วในฐานะที่คุณอยู่วงการสอนภาษาอังกฤษมา 20 ปีแล้ว แล้วพ่อผมก็ 40 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ประเทศไทยควรจะต้องทำอย่างไร กระทรวงศึกษาใช่ไหมอ่ะถ้าเราเจาะทีละจุดเลยนะครับ 1. ถ้าถามผมกระทรวงศึกษาธิการ ควรจะมีการปรับแผนหรือปรับเปลี่ยนวิธีการสอนภาษาอังกฤษอย่างชัดเจน คือควรจะมี choice นะครับ หรือว่าทางออกทางเลือกให้กับการเรียนภาษาอังกฤษมากกว่า 1 วิธี ไม่ใช่มีการสอนหรือการเรียนภาษาอังกฤษแบบทุกวันนี้ก็คือ one size one style fits all แปลว่าอะไรครับ 1 ขนาดและ 1 รูปแบบแล้วก็ยัดเยียดนะครับให้เด็กทั้งประเทศ คือพูดง่ายคือถ้าเด็กอยากจะสอบได้ดี มีอนาคตก็คือเขาหลอกว่าอย่างนั้นนะครับ จะต้องสอบไอ้ระดับข้อสอบแบบนี้ และส่วนมากแล้วจะเป็นข้อสอบแบบไหน เป็นภาษาอังกฤษที่ยากเยอะหนักและน่าเบื่อ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าเน้นทฤษฎีและวิชาการกันมากๆ ไม่เน้นภาษาอังกฤษแบบปฏิบัติ หรือเพื่อการสื่อสารหรือเพื่อการเข้าสังคมทั่วไป ผมพูดเสมอนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันจะต้องสร้างเป็นพีระมิดขึ้นมา นี่คือพีระมิดภาษาอังกฤษของผมครับ และพีระมิดภาษาอังกฤษมันแบ่งเป็น 4S นะครับ S ที่ 1 ก็คือ simple English ภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่เขาใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก แต่บ้านเราก็มักจะข้าม simple English ไป อันดับที่2เนี่ยนะครับ ขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลของพีระมิดครับเขาเรียกว่า social English social English ก็คือภาษาอังกฤษที่ใช้ในสังคมนั่นเองนะครับ ซึ่งเด็กไทยหรือคนไทยจำนวนเยอะเนี่ยนะครับ เวลาไปเริ่มต้องสื่อสารกับชาวโลกในบริษัทนานาชาติที่ประเทศไทย หรือต้องไปเดินทางต่างประเทศไปสื่อสารและไปเรียนที่ต่างประเทศ มารู้ตัวนะครับว่าไอ้ภาษาอังกฤษแบบเน้นทฤษฎีวิชาการแบบไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์และไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น ต้องมาเริ่มเรียนกันใหม่รื้อพื้นกันทุกอย่างกันแบบกระจุยกระจายเลยทีเดียว เพราะอะไรครับ เพราะที่จริงแล้วภาษาอังกฤษมันต้องสร้างเป็นพีระมิดก็คือเริ่มจาก simple แล้วก็ไป social social English ก็คือภาษาอังกฤษที่ใช้ในสังคมทั่วไป และใจเย็นครับ ครูกับนักวิชาการก็จะมาด่าผมอีก แต่มันไม่ได้เป็นการเรียนการสอนเพื่อวิชาการเพื่ออาชีพ หรือเพื่อความสำเร็จในทางการด้านศึกษาหรือว่าวิชาการนะคะ ใจเย็นสิแม่ใจเย็นก็พอ คือคนเรามันต้องบิวไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่จบเลยพีระมิดผมอยู่แค่ level 2 เองคือ social English เข้าใจป่ะระดับต่อไปถึงจะมาเป็น subject English ก็คือภาษาอังกฤษที่เริ่มเป็นวิชาในห้องเรียนหรือว่าในการเรียนรู้นั่นเองครับ และหลังจากนั้นพอจบจากการศึกษาไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือปริญญาตรีนั่นนะครับ ค่อยไปเป็น specific English ก็คือพีระมิดสูงสุดก็คือภาษาอังกฤษแบบเน้นการเจาะจงเพื่ออาชีพอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับคือบ้านเราเนี่ยนะครับมักจะข้าม simple ข้าม social และไปยัด subject English ส่วนมากแล้ว subject ที่สอนกันก็คืออะไร ก็คือ grammar วิชาการไวยากรณ์ เน้นเป็นภาษาอังกฤษยากๆเนี่ยนะครับที่บางทีเด็กนะครับยังไม่มีพื้นภาษาอังกฤษยังไม่มี simple ไม่มี social English แต่ไปนู่นแล้วไป subject English กันแล้ว ส่วนผู้ใหญ่ทำงานเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีปัญหาก็คืออะไร อยากจะได้แต่ specific English ก็คือภาษาอังกฤษแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับ แต่ลืมไปเนี่ยนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะพูดภาษาอังกฤษแบบเฉพาะเจาะจงได้ มันก็ต้องเอาภาษาอังกฤษ simple และเรื่องของ social และรวมถึง subject ก็คือภาษาอังกฤษที่เคยเรียนที่โรงเรียนที่เป็นวิชาการหรือวิชาความรู้ มาประกอบกันเพื่อดันภาษาอังกฤษข้างบนให้อยู่ได้ แต่พอบ้านเรานะครับไม่ได้เริ่มเน้นที่เรื่องของ simple English กับ social English ให้ทุกคนมีพื้นฐานก่อน เพื่อจะไปต่อยอดที่ subject กับ specific เนี่ย พีระมิดภาษาอังกฤษที่เราสอนกันทั้งประเทศ บางคนเรียนตั้งแต่ป .4 บางคนเรียนตั้งแต่อนุบาล 1 บางคนเรียนตั้งแต่ป .1 เนี่ยนะครับ มันก็ถล่มกันมาเละเทะแล้วก็เกิดคำถามทำไมเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆ เรียนกันมาตั้ง 10 กว่าปี แต่ภาษาอังกฤษยังมีอยู่แค่นี้คำถามและคำตอบก็คืออะไรครับ คำตอบก็คือ เพราะว่าเราจะต้องสร้างเป็นพีระมิดคำถามต่อไปคืออะไรแล้วเรามาเริ่มดูนะครับว่าตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าพีระมิดภาษาอังกฤษมีอยู่4 level คือ 4S เนี่ยนะครับ แต่พีระมิดมีสามเหลี่ยม แต่ที่จริงมี 4 ด้าน 4 มุม เพราะพีระมิดมีหน้าที่ไว้หน้าแต่ละหน้าจะต้องหันไปทางทิศเหนือตะวันออกตะวันตกและทิศใต้อย่างนะตรงที่สุดเนี่ยนะครับเขาถึงจะเรียกเป็นพีระมิดกันได้เนี่ยนะครับ พีระมิดจะมี 4 ด้านหรือ 4 มุม ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็คือ 4 ด้านของภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างครับ ผมพูดเสมอ VIPS V คือ vocabulary เราก็ต้องเริ่มรู้จักศัพท์เยอะๆ แต่ต้องเริ่มรู้จักศัพท์ง่ายๆก่อนไหมศัพท์ simple กับศัพท์ social กันก่อน แต่โอ้โห ผมเห็นเด็กไทยจำนวนมากครับ ก็คืออะไร คือไปเรียนแบบ subject กับ specific เลย แล้วพอเรียนไม่ไหวสอบตกก็ไม่ได้ ก็ต้องให้ผ่านกันนะครับ ก็เลยผ่านการเรียนแบบเหมือนเรียนไม่ได้ทั้งห้อง แล้วก็ต้องเคิร์ฟคะแนน แล้วก็หลอกตัวเองว่าเรียนจบ แล้วก็มีใบปริญญา มี credential แต่ไม่มี potential คืออะไร มีใบที่แบบแสดงออกว่าเราผ่านตัวนี้มาแล้ว แต่ไม่ได้พกศักยภาพมาด้วยนั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องกลับไปดูนะครับว่าเราต้องเริ่มจาก simple social คือ 4 ด้านของพีระมิดคือ V ก็คือ vocabulary เริ่มจากศัพท์ง่ายๆ ศัพท์ง่ายๆเลยนะครับผมให้รู้จักกันเยอะๆ 2 คือตัว I ย่อมาจาก idioms idioms ก็แปลว่าสำนวน ในการทดสอบภาษาอังกฤษที่วัดว่าภาษาอังกฤษของเด็กไทยและคนไทยนั้นอยู่ระดับสูงกลางต่ำเนี่ยเขาจะทดสอบว่ารู้ศัพท์แค่ไหน รู้ idiom แค่ไหนเข้าใจไหมฮะคือสำนวนต้องใช้กันเป็นบ้าง แต่บ้านเราการศึกษาไทยบางทีไปสอนนะครับศัพท์ยาก และพวกสำนวนสุภาษิตก็สอนสำนวนสุภาษิตที่เก่า และบางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้กันหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นทุกคนหรือทุกกรณี แต่ผมก็เห็นมาเยอะจนสามารถที่จะ ถามว่ามันเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยนะครับ ตัว P ก็คือ phrases ครับ phrases ก็คืออะไร คืออะไรฮะวลีนั่นเองครับวลีชุดนะฮะเด็กไทยทุกวันนี้ก็ต้องรู้จักวลีเยอะขึ้น คนไทยก็ต้องรู้จักวลีภาษาอังกฤษเยอะขึ้น วลีแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเมื่อไหร่ที่สองคำขึ้นไปมารวมตัวกัน มันจะเกิดความหมายเฉพาะของมัน เช่น ตัวอย่างไหม long time no see อ่ะอันนี้ก็เป็นวลีที่แปลว่าไม่ได้เจอกันตั้งนาน better late than never มาช้าก็ดีกว่าไม่มา sooner or later ไม่ช้าก็เร็ว more or less ไม่มากก็น้อย และอันดับสุดท้ายนะครับก็คือตัว S ก็คือ sentences ก็คือรูปประโยค ซึ่งนี่ก็จะเป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับก็คือบ้านเราเนี่ยยังไม่เข้าใจหลักการของธรรมชาติของการเก่งภาษา คือการเก่งภาษาเนี่ยนะครับมันจะต้องเรียนโอเค แบบวิชาการแบบนะแบบเน้นทฤษฎีที่โรงเรียนก็มี แต่มันจะต้องเน้นแบบ simple กับ social แบบนอกห้องเรียนกันด้วย สังเกตนะครับว่าเด็กไทยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์และคนไทยเกินกว่า 90%ที่พูดภาษาอังกฤษเก่ง ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี ส่วนมากได้ภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน ย้ำกันอีกครั้ง อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับไม่ได้ทำให้คุณครูหรือว่าโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษา หรือกระทรวงศึกษารู้สึกผิดนะฮะแต่survey มาเยอะมากว่าเด็กไทยได้ความรู้นะและความเก่งภาษาอังกฤษนอกโรงเรียนเกิน 80% เห็นไหมฮะ เพราะมันคืออะไร มันคือ simple มันคือ social English แต่มันจะมีอานิสงส์ไปต่อยอดที่ subject และ specific English ได้ คือพูดง่ายคือมันต้องมี basic ต้องมีพื้นฐานที่ดี อยากเก่งภาษาดนตรีกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีพื้นฐานที่ดี แต่บ้านเรายังไม่มีพื้นฐานเลยครับ ก็ไปเรียนวิชาการไวยากรณ์นะฮะอะไรที่มันยากแสนเข็ญเนี่ยนะครับ เด็กส่วนมากก็เรียนไม่ไหว แต่ก็ยังไงก็ต้องผ่านให้ได้ สุดท้ายก็ผ่านออกมา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมา ดังนั้นจะบอกเลยนะครับว่าตัว S นะครับก็คือเสาสุดท้ายของพีระมิดภาษาอังกฤษคือ sentences คือรูปประโยคสำเร็จรูปนั่นเองครับ แต่ทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยนะครับก็มีการตั้งค่าปลูกฝังและอบรมว่าอยากสร้างประโยคได้ต้องเรียน grammar เท่านั้น แต่ถามหน่อยนะครับว่าเด็กฝรั่งหรือคนทั่วไปที่เขาเก่งภาษาอังกฤษ หลายๆ คนเนี่ยเขาไม่ได้รู้จัก grammar กันเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้บอก grammar ไม่ดี เดี๋ยววันหลังผมทำคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ grammar เลยดีกว่า แต่บางทีก็ไม่ค่อยอยากทำเพราะทำทีไรก็โดนนะฮะนักวิชาการชาวไทยที่ตัวเองทำได้และเก่งและชอบ คือพูดง่ายคือมีทั้งความชอบและความถนัดเรื่อง grammar ซึ่งคุณเป็นแค่ส่วนน้อยของสังคมนี้ แต่คนส่วนมากเขาไม่ได้ชอบและไม่ถนัดเนี่ยนะครับ มันพิสูจน์มาแล้วว่า 30 ปีมันก็ไม่ work เนี่ยนะฮะเขาก็เรียนไม่ไหว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ grammar มีไว้สร้างและมีไว้เข้าใจว่า sentence ก็คือรูปประโยคมันเกิดขึ้นและมีอย่างไรและเพราะอะไร sentence หรือรูปประโยคมันเป็นอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมพูดเสมอว่า sentence ก็คือรูปประโยค คือการผสมพันธ์กันของคำว่า sense บวกกับ tense sense คือความรู้สึกคือการสัมผัส คืออารมณ์สัญชาตญาณจิตใต้สำนึก และ tense ค่อยแปลว่าตึงเกร็งเครียดนะครับที่จริง tense แปลว่าตึงเกร็งเครียด แต่ tense ก็แปลว่าการเวลาของไวยากรณ์ก็ได้ แต่ที่จริงตัวนี้เขาบอกเลยครับ tense ทำให้เรา tense tense ทำให้ชาวไทยจำนวนมาก tense แต่เพราะคุณเป็นนักวิชาการ คุณเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ และคุณก็อาจจะมีนักเรียนที่เป็นหัวกะทิ และสมองซีกซ้ายแข็งแรง ที่เขาเก่งเรื่องของวิชาการไวยากรณ์เนี่ย คุณก็เลยอวยกันเองว่านี่ไงก็ทำได้ฉันก็ทำได้ ฉันก็เก่งเรื่อง grammar เด็กคนนี้ก็ทำได้ เราก็ต้องเก่งกันทั้งประเทศ แต่มันไม่จริงครับ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบและถนัด grammar แต่มนุษย์ทุกคนมีทักษะเดียวกันคือสามารถที่จะเลียนแบบภาษาอังกฤษมาแบบ organic คือเป็นธรรมชาติและ holistic ก็คือแบบองค์รวม ดังนั้นอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยคไม่ยากเลยนะครับ ผมเคยพูดประโยคนี้มาหลายครั้ง ก็จะโดนครูและนักวิชาการมาด่าว่าอะไรเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้เป็นของดี เราเรียกว่า instant sentences instant sentences คือรูปประโยคแบบอะไร ด่วนสำเร็จรูป โอ้โหสำเร็จรูปมันมีประโยชน์ไหมเหมือนมาม่าเหมือนกาแฟสำเร็จรูปมันดีไหมมันมีประโยชน์ไหมมึงจะกินไหมผมคิดในใจ โอ้ยแค่นี้ก็แปลผิดแล้ว instant ไม่ได้แปลว่าต้องแบบสำเร็จรูปคุณภาพห่วย แต่ instant แปลว่าอะไร ด่วนนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เหตุผลที่ประเทศไทยยังไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เป็นเพราะว่าคนจำนวนมากยังไม่รู้จักศัพท์เพียงพอ สำนวนเพียงพอ วลีเพียงพอ และรูปประโยคสำเร็จรูปที่ถูกต้องอย่างเพียงพอ ดังนั้นมีคนถามแล้วเราจะเก่งยังไง ถ้าไม่เรียน grammar ก็เรียนประโยคแบบ sentence ก็คือเริ่มจาก sense กันก่อน ก็คือใช้สัญชาตญาณหรือนะครับก็คือความรู้สึกโดยการ copy มา มีคนถามยังไงวะ อ่ะทางประเทศยังแยกแยะออกเลย I love you กับ I'm fine thank you ยังแยกแยะได้ว่า I ก็ต้องบวกกับ love I'm fine ก็ต้องบวกกับ I am ก็ต้องบวกกับ fine มันเป็นประโยคที่ง่ายไหมโอ้โห มีอีกเป็นพันประโยคง่ายๆ ที่ป่านนี้ชาวไทยก็น่าจะพูดเป็นเหมือนกับ I love you กับ I'm fine thank you ทำไมถึงแยก I love you กับ I'm fine thank you ออก ใช้ tense ไวยากรณ์เหรอ หรือใช้ sense ความสัญชาตญาณความรู้สึก ใช้ sense ทำไมชาวไทยถึงแยกแยะกันออก How are you กับ what is your name ทำไมถึงรู้ว่า how are you ใช้ are แล้ว what is your name ใช้ is ทำไมใช้ tense ไวยากรณ์เหรอ ไม่ใช้ sense เนี่ยนะครับก็คือสัญชาตญาณความรู้สึก แล้วอยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ และอยากจะทำให้คะแนนข้อสอบภาษาอังกฤษของประเทศไทยมันกู้ชีพคืนมา ให้มันไม่น่าอายระดับโลกกันแบบนี้เนี่ยนะครับ มันถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษใหม่หมด แล้วมันไม่ใช่แค่ไปโทษแต่ครูสถาบันการศึกษาหรือกระทรวงศึกษาเท่านั้น ตัวคุณเองก็ต้องโทษตัวเอง พ่อแม่ก็ต้องโทษพ่อแม่ สังคมไทยก็ต้องโทษทั้งสังคมว่า เอ๊ะภาษาอังกฤษมันก็อยู่ในประเทศไทยทุกวัน แต่ทำไมเรามองภาษาอังกฤษเป็น EFL ไม่ได้เป็น ESL อ่ะต่างกันอย่างไร ต่างกันตรงนี้ครับ ที่จริงแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษมันมีอยู่3เลเวลครับ3เวล3เวล เวลที่ 1 คือเลเวลตัวท็อปสุดเขาเรียกว่า ENL ENL คือ English as a native language ผมเป็น native speaker ใช่เหรอ ก็แล้วแต่คุณจะคิดถ้าไม่เชื่อ ท้าให้มานั่งคุยกับผมเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ แล้วเดี๋ยวจะพิสูจน์ได้เห็นว่าผมเป็น native speaker ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ไม่เป็นไร เชื่อไม่เชื่อแต่แล้วแต่คุณ แต่เอาเป็นว่า ENL คือ English as a native language ภาษาอังกฤษเป็นภาษาพ่อภาษาแม่เป็นภาษาแรกที่เราเกิดมากับมัน และเติบโตมากับมัน นั่นคือระดับท็อปสุดนั่นเองครับ อย่างเช่นผมก็เป็น native speaker native speaker ก็อาจจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา แต่ที่จริงแล้วก็อย่าไปตัดสินว่าต้องมาจากประเทศพวกนั้นถึงจะเป็น ENL คนเอเชียหัวดำ คนไทยบางคน คนเอเชียบางท่าน ชาวต่างชาติที่ไม่ได้มาจาก 4 ประเทศนี้ 5 ประเทศนี้ก็เป็น ENL ได้ มันอยู่ที่ background ของเขา อย่าไปตัดสินคนที่เปลือกนอก ระดับที่ 2 คือ ESL ESL คือ English as a second language ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 อย่างชัดเจนและอย่างแท้จริง Now ประเทศอะไรบ้างครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ไหมฟิลิปปินส์ อินเดีย ในเอเชียนะ ก็มันเคยเป็นเมืองขึ้นนี่ โอ้โห 2021 ยังคิดอย่างนี้เหรอเนี่ย เมืองขึ้นมันเป็นเรื่องที่จบไปนานแล้ว แต่สิ่งที่เขามีอยู่ในสังคมนี้คือ สังคมพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศเอเชียหรืออาเซียนหลายประเทศ ที่พูดง่ายในดัชนีภาษาอังกฤษที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ที่เขาได้ดีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2อย่างถาวรอย่างทางการและอย่างชัดเจนในประเทศและในสังคมพวกนี้ และไม่ใช่แค่ที่โรงเรียน แต่ในสังคมทั่วไปในบ้านคือพูดง่ายคืออะไรอังกฤษก็ได้ภาษาตัวเองก็ได้ อย่างเช่นถ้าเป็นบ้านเราก็คืออังกฤษก็ได้ไทยก็ดี แต่เราจะมาอังกฤษคำไทยคำเดี๋ยวก็ทำให้ภาษาไทยวิบัตินะคะ แม่เจ้าครับทุกวันนี้เราอังกฤษคำไทยคำโคตรเยอะเลย โน้ตบุ๊ก คีย์บอร์ด เมาส์ฮัลโหล เปิดแอร์ไหม ดูทีวีกันสักหน่อย ขึ้นลิฟต์ นั่งแท็กซี่ Happy Birthday โอ้ยนะครับ เราเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 กันอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับก็เลยจะบอกว่านะครับว่า ESL คือประเทศที่อยู่ในระดับสูงๆในดัชนีวัดความรู้และความสามารถภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นประเทศที่เน้นเป็น ESL คือในสังคมในบ้านสื่อและความคิดของคนในหมู่มากเป็น ESL คือยอมรับภาษาอังกฤษให้มาผสมผสานอยู่คู่กับภาษาตัวเอง โดยที่ไม่ได้ทิ้งภาษาตัวเอง แต่รับให้เป็น 2 ภาษา เห็นไหมฮะ ไม่ใช่เหมือนชาวไทยบางคนคือจะรับภาษาอังกฤษแล้วจะไม่เอาภาษาไทย โทษนะครับ ได้ข่าวเป็นคนไทยเกิดโตเมืองไทยพ่อแม่เป็นคนไทยควรจะรักภาษาไทย แต่รักภาษาอังกฤษด้วยก็ดูดีเหมือนกันนะครับ แต่ประเทศไทยอยู่ในระดับ 3 ครับ ก็คือ EFL English as a Foreign Language ภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างถิ่นต่างแดน แปลว่าอะไรครับ คือคนในหมู่มากในประเทศไทย ไม่ได้ชอบไม่ได้ถนัด และรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างดาว ต่างด้าว คือ มันกลายเป็นแค่วิชาในห้องเรียน คือจะเรียนเพื่อสอบ มันกลายเป็นแค่อุปกรณ์หรืออาวุธที่จะทำให้เรานั้นได้งานที่ดีขึ้น หรือได้เงินที่เยอะขึ้น แต่แค่คิดแค่นี้มันก็เหมือนกับคนคบเพื่อหวังผลเนี่ยนึกออกไหมฮะคบเพื่อหวังผลก็คืออะไร อ๋อรวยใช่ไหมเออทางนั้นรัก ไม่มีตังค์แล้วใช่ไหมไม่เอาไม่มีประโยชน์ ดังนั้นมันไม่ได้รักกันจริง ผมพูดเสมอว่าคนที่จะเก่งภาษาอังกฤษต้องมี 3L ต้อง love English รักภาษาอังกฤษ learn English เรียนภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาจนตายไม่อย่ามาถามกี่เดือนคะถึงจะเก่ง และต้อง live English ต้องใช้ชีวิตกับมันตลอดชีวิต เห็นไหมฮะ learn English love English live English นะครับ นั่นคือ 3L แต่ถ้าเป็นประเทศที่เป็น EFL ก็คือประเทศที่อยู่ระดับต่ำๆของข้อสอบที่เขามาแฉว่าประเทศไทยนั้นดิ่งพสุธาไปเรื่อยๆนะครับ คือเราเป็นประเทศ EFL คือเมื่อไหร่ที่ไม่มีเรื่องของต่างชาติมา หรือต้องไปประเทศต่างแดน หรือไม่มีเรื่องของงาน หรือไม่มีเรื่องของการหาเงินทำธุรกิจ หรือไม่ได้มีเรื่องของการเรียนหนังสือเพื่อประโยชน์ของตัวเองคือพูดง่ายคือต้องหวังผลเนี่ยภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษาที่ ไม่ได้มองเห็นคือมันกลายเป็นภาษาต่างแดนต่างถิ่น แต่เด็กไทยและคนไทยยุคนี้ที่เริ่มเก่งขึ้น และใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น และเริ่มจะช่วยไปประเทศไทย มีความเป็นนานาชาติมากขึ้น เขาฝึกและใช้ภาษาอังกฤษแบบ simple social แล้วค่อยไปต่อยอดที่โรงเรียนเป็น subject และ specific เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็น ESL ไม่ได้ใช้เป็น EFL ดังนั้นเลิกโทษแต่ครูเลิกโทษแต่กระทรวงศึกษา โทษตัวเอง โทษทุกอย่างในประเทศไทยว่า ถ้าเพียงคนไทยในหมู่มาก สามารถเปลี่ยนทัศนคติและทักษะของตัวเอง ให้กลายเป็นจาก EFL เป็น ESL คือ ดูหนังฝึกภาษาอังกฤษจากหนัง ฟังเพลงก็ฝึกภาษาอังกฤษจากเพลง หาอะไรอ่าน ไม่ใช่ว่าดูหนังก็ดูแต่ภาษาไทย ฟังเพลงก็ได้ยินแต่เพลงฝรั่งแล้วก็ได้ยินแต่ฝรั่งเห่าไปตามดนตรี ดูหนังฝรั่งก็อ่านแต่ซับนะฮะป้ายภาษาอังกฤษทั่วบ้านทั่วเมืองก็ดูแต่ภาษาไทย จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ต้องหวังว่าเขาจะแปลเป็นภาษาไทยก่อนถึงจะใช้